บรรยายต่อครับอาจารย์สมิงนำท่านผอ.อุทิศครับ
เชิญพอที่ครับเชิญครับ
มาลุ้นกันต่อครับมวยหญิงครับคู่ที่สองวันนี้
คู่แรกเปิดหัวด้วยมวยชายคู่ที่สองมามวยหญิงค่ะ
ภูสิงห์กับเสลภูมิครับ ศรีสะเกษกับร้อยเอ็ดครับเมืองเกินร้อย
ไม่มีแรงกดดันนะ3 ยกนะหมอต้นกล้าวันนี้มวยของเรา40 กว่าคู่
เอาละครับอาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ต่อครับคู่ที่สอง จากมวยดีวิถีไทยพี่น้องรู้จักดีครับ แล้วก็หลายๆศึกผ่านมาแล้ว ดูครับอาจารย์สุนทร จากอัศวินดำตอนนี้อยู่ มวยดีวิถีไทย แล้วก็หลายๆศึกครับ
ยินดีต้อนรับอาจารย์สมชายแผ่นศิลาครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงที่ใหญ่นะครับจากมหาชนะชัย ทีมงานโปรโมเตอร์เคยจัดรายการสุดยอดผลงานนะเหี่ยวดำนะ ทีมงานจากหอวังนี่ทีมงานเขตติดต่อระหว่างมหาชนะชัยกับหอวัง อาจารย์สมชายแผ่นศิลาครับยินดีต้อนรับครับ
เอาละครับมาดูการคล้องลัดเลาะเกาะตี มวยคู่ที่สองวันนี้ต้นกล้ามวยไทยหญิงครับ วันนี้ก็ กรรมการคุณสุนทรศรีบัวลานะครับมีอาจารย์ชาติชายอาทิตย์ตั้งทรงพลกิจเกียรติแล้วก็อาจารย์ยงภูมิริศาสตร์นะครับมนริศาสตร์ครับ มาดู
อาจารย์ยันยงมริศาสตร์นะครับที่สี่
ดูครับขยับแข้ง ขวายาวหลุดอ้าว นี่ครับแข้งขวาโอ้โห ถีบ
เป็นโหมดต้นกล้าพี่น้องเราได้ดูได้ชมคู่สอง
แข้งขวายาวๆ ดูครับนี่ครับ โอ้โหสาวจอมตะลุยจากภูสิงห์เลยครับวนาสวรรค์ครับ
พี่น้องฝั่งวนาสวรรค์ฝั่งภูสิงห์นี่มาชกอุบลเยอะนะช่วงนี้หมดต้นกล้า
นั่งนักมวยไม่มีครับอาจารย์
เก้าอี้นั่งกับถาดล่ะคะ
ถาดอยู่ไหน
ถาดรองน้ำกับเก้าอี้นั่งด้วยค่ะเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมเวทีนะคะ
ใช่ที่มันจะลื่นนะดิ
เพราะว่ามวยเรานี่ประมาณ40 กว่าคู่นะคะ
อาจารย์นักบินนะครับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
เก้าอี้ตรงมุมด้วยครับกับถาดด้วยครับ
เอาละครับมาดูกันต่อครับนี่ยกสองครับ พรทิพย์กับทีมล็อกแน่ดูครับ ตอนนี้ทีมล็อกเนี่ยยังไม่ได้ล็อกนะครับทีม ยังโดนแข้งโดนนี่แข้งอีกทีนึงเอาทีมล็อกกองเชียร์เอาลุ้นหน่อยกองเชียร์ทีมล็อก เอา ทีมงานววนาสวรรค์ครับจากภูสิงห์ครับแดง เสลภูมิครับศิษย์ภูหลวง ดูการออกอาวุธ ยัง ตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์สุนทรแยกครับ ยกสองยกสอง เวลามีน้อยครับสามยกรีบออกอาวุธ ไม่มีเวลาให้มามองหน้ามองตากันแล้ว กดลงมาตีได้ไหม ทีมงานววนาสวรรค์ครับภูสิงห์ หลวงปู่สวงเลยครับ
คู่ต่อไปรับนวมสวมใส่อยู่ในสภาพที่พร้อม
เอาเตะขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาแข้งขวาโอ้มาเป็นชุดมาเป็นชุด
มวยหญิงคู่ที่สองยกสอง
เดินเข้าไปจับแทง
พรทิพย์ช่างหนอง
ที่มาตีครับ
รถเกี่ยวซิ่งนี่แดง
พรทิพย์อดีตนางสาวนางงามจักรวาลเลยครับ
ทีมล็อกสิทธิ์ภูหลวงน้ำเงิน
พรทิพย์นาคหิรัญกนกครับนางงามจักรวาลครับ อ่ะมาวันนี้มาพรทิพย์ววนาสวรรค์
ยกสุดท้ายค่ะยกสุดท้าย ยกสุดท้ายค่ะของคู่ที่สอง ที่เราลำดับไว้แดงนี่พรทิพย์น้ำเงินคิมล็อก คู่ต่อไปคู่สามก็ จะไปที่น้องฟางกับน้องใบเฟิร์นนะคะ
ตอนนี้ทาง เมืองพานเล็กนะครับมีมาแล้ว 5,000 นะครับ ให้ มังกรขาว ส่งมาด้วย 5,000 แล้วครับ
เอาละครับดูครับเป็นยังไงครับ ตอนนี้ ทางวนาสวรรค์นี่ไม่ลอยนิดหนึ่งนะครับดูแข้งขวาครับแม่จากเสลภูมิ ไม่สู้ไม่มีรู้ชนะครับต้องขยันออกอาวุธทั้งคู่ครับ ทีมงานจากเสลภูมิบอกเดิน โดนทีบโดนแข้งขวา ดูครับพรทิพย์จังหวะสองครับแม่ พรทิพย์ช่างหนองรถเกี่ยวซิ่งครับ ทีมล็อก ตอนนี้
วันนี้ขอบคุณทางภูหลวงด้วยนะครับนำเข้าประกวดเนี่ยโอ้สุดยอดนะทีมงานของภูหลวง
โอ้ เอาละครับ สงครามสงบแล้วครับรอผลสักครู่ครับส่งผลกิจเกียรตินะครับ ยันยงมนพิสารนะครับ แล้วก็ ทางด้านชาติชายอาทิตย์ตั้งครับคำตอบสุดท้ายครับอาจารย์สุนทรชูไปที่ พรทิพย์ภาวนาสวรรค์ครับ
ถูกต้องเอาจองน้อยครับโดนถีบขวาของกระบายเงินตีด้วยซ้าย ตี ของเวงแรกนะครับไม่ถอยแล้วครับกระบายเงิน ซ้าย ซ้ายของกระบายเงิน ซ้ายของกระบายเงินเอาตกโอ้โหเอาตกโอ้โห โดนตี ซ้ายขวา โอ้โห ขวาของกระบายเงินโอ้โหแข็งแรงใช้ได้ครับของกระบายเงิน ของจิตโอ้โหจิตเข่า จิตขวา ทีซ้ายของกระบายเงิน ฮุกซ้าย ฮุกซ้าย ขวา ไปเงินดูซ้ายจอล่าง มาครับติดตาครับไม่ใช่ครับ กระบายเงินฮุกซ้าย ลงกระบายแทงไป แยกกันทั้งคู่ฮุกซ้ายของกระ บาย ต่อไป ซ้ายของกระบายเงิน ดูแล้วกรรมการคิดว่า ดูแล้วนะครับโอ้ถ้าหากไม่
จอมเวงนะครับไม่ใช่สาวกจอมเวงนะครับ
เอาละสาวกระจรเวงครับลำแดงนะครับเพชรยาดามุมน้ำเงิน เอาละตีทองของเพชรยาดา กระบายเงินตีเข่าซ้ายแทงหน้าท้องของ เพชรยาดาเพชรยาดาโอ้โหโดนกระบายของกระบายเงินตีเข่าซ้ายโอ้ตีเข่า ตีเข่าซ้ายของกระบายเงินตีเข่าซ้ายของกระบายเงิน ตี ตี ไม่ได้ โอ้โห สู้หนักแล้วของกระจรเวงจากศึกยาดา เพชรยาดาฟันน้ำเงิน ซ้ายมาต่อย นะครับสาวก็จอมเวงยังไง ได้นะครับไม่ได้เลยการไปต่อของเพชรยาดา เพชรยาดาโอ้โหแทงทีของกระจรเวง การเข้าเชือก โอ้โห เพชรดารา
กีฬาเสียสละนะครับทิ้งลูก
โอ้ย โอ้ เพชรดาราเป็นทุกข์ เอากระจอกเตะเอาโอ้โห ตีเข่า เข่าศอกเอากระจอกเลย โอ้ ตัวต้องเข่าศอกเอากระจอกเลย เข่าโอ้โห โอ้โห ตีแล้วเป็นลมเลยโอ้ โอ้ โอ้เสียโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้จะเป็นอะไร อ๋อจะเป็นลมดูนะทีนี้ดูนะ เดี๋ยวจะเป็นลมนะเจ๊ โอ้โห
คู่ต่อไปนะครับเพชรไพศาลสอแก่นจันทร์
เป็นลมเป็นลมนะ
สอแก่นจันทร์ชัยนะครับกับคทาเพชร